ค่ะตอนนี้เรารีบไปเรียนแล้วแต่เราก็ยังมาถ่ายวิดีโอกันเมื่อวานลืมถ่ายเฮอร์เน็ตวันนี้มาดูลูกซากุรัมโบะใช่ไหม เอาลูกท้อค่ะลูกท้อบะแมนลูกเซอร์ดี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะนั่นแหละสวยมากเลยตอนแรกเรานึกว่าเป็นซากุระ เอาโมโมเหรอ โมโมไม่ใช่ซากุรัมโบะ ซากุรัมโบะต้องไปดูอยู่ ที่สวนนั้น
มันเชอรี่ซากุระโบะ
ก็นั่นแหละก็นึกว่าเชอรี่
แล้วเธอดูลูกนั้นมันเหมือนเชอรี่ตรงไหน
ฉันก็ไม่รู้ก็ตอนแรกฉันนึกว่าเชอรี่ ค่ะวันนี้เรามาถึงหออย่างปลอดภัยและสงบสุข
ไปเรียนแล้วค่ะ ไม่ปลอดภัย ที่ยางเกือบชนอยู่นะเมื่อกี้
<laughs>
รถออกมาจากซอย
แต่ตอนนี้ก็ ปลอดภัย <laughs> วันนี้นะคะมาพบกับลูกท้อค่ะกว่ามันจะใหญ่ นี่ดูแดงแดง เดี๋ยวมันก็จะเป็นของเราในไม่ช้านี้ถ้ามันใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าหอนี่เป็นบัตรคีย์การ์ดเข้าหอ เข้าหอกัน เหนื่อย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  ไปไปไป
だけど、2つ目はですね、意地悪。意地悪。意地悪、意地悪をした後に。
ไม่ว่าใจตรงนี้มันบอกว่ารักจะบอกว่ารักเธอฟังให้ชัดเวลาที่ฉันจะบอกว่ารักจะบอกว่ารักเป็นเธอเท่านั้นมีกันและกันแค่เธอกับฉันเหมือนดังในฝันคนเดียวเท่านั้นในทุกๆวันและไม่มีพักแค่เธอเท่านั้นที่ในหัวใจ